โอ้ยทาร่า แมนแก๊ก
ตัวโคตรตึงของผมอะโอ้โห
อุ้ยฮายาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
เนี่ย ว่าจะ เนี่ย
หายตัว
เราจะไม่กลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่เราจะไม่กลัวสิ่งเอ้ยแบทแมน ตอนนี้ผมปิดทุกอย่างในเกมมาปิดเสียงไม่อยากเล่นไม่อยากคุยกับพวกแม่งละไม่อยากพวกหลอนๆในแรงคอนเนี่ย เฮ้ยปลา ทำไมไม่มาเติม ปลา โอ้ฟาร์มอยู่ได้
ไม่เคย อ๋อทำไมไม่มาเติมสักทีอะไรวะออฟยังไม่เห็นพูดเลยเลยอะไรวะที่มันทะเลาะกับแครี่อะ
อ๋อที่มันเป็นอันนั้นใช่ไหมคลิป โฆษณาอะไรนะ
ที่เป็นคนอะ
แต่ของผมเจอจริงๆครับผมไม่ใช่แบบเหมือนอะไรนะครับมันเจอจริงๆมันมีจริงๆด้วยพวกแบบเนี้ย ใช่ออกโอเอลอี
ไม่คืออะไร
ผมหลอกเล่นนะหลอกอันนี้ออกนี้ เออเอาล้างไป
อะไร อุ้ยจริงๆแล้วถ้าล้างอะน่าจะใช้ได้ ครับ
ไม่รู้อะผมไม่รู้เหมือนกันลืมแล้วสมองมึงสมองสมองอยู่ละ ตอนนี้ผมจะออกเป็นดาบขี้ก่อนนะฮะอย่างแรกฮะ
เฮ้ยมันทำอะไรกันบ้าง
จะออกดาบขี้นะครับเพราะเราเจอตัวอะไรครับผมเราเจอแบทแมนนะครับผมเราต้องออกเป็นดาบขี้นะครับ
อุ้ยส กี้
หายตัวกับหายตัวมาชนกันนะครับเป็นยังไงครับสถานการณ์นี้โอ้พระเจ้า สถานการณ์แย่มากครับสถานการณ์แย่มาก
คุณจบบท
เลนผมสถานการณ์แย่มากครับผม
ยังไม่อันติเล่นออฟไม่ได้
โอ้ตายแล้ว
เอง
อ้า
นะ
พระเจ้า
เออคุณไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นป่าเนี่ยหรอ
ผมไม่เล่นป่าผมเป็นลิงออฟเลนอะ แต่ก่อนอ้าโหพระเจ้าจะให้ว้ากับป้อมไม่ดีก็ไม่ได้
คุณคุณคุณ
แม่มันกวนตีนจริงเลย แม่มันมันกวนตีนผม จบบนนี้ จบบน
เออตอนแรกอะนึกว่าเป็นป่าก็บอกคุณอย่างนี้เลย
เอาบอกผมเอาเหรอคุณคิดว่าผมป่าแล้วก็บาที่คุณคุยใครเมื่อกี้ อันนี้จบบนเขาเล่นเป็นแล้วนะครับเขาแบบเป็นการบ่งบอกทีมแต่ผมไม่บอกนะผมเล่นเล่นแบบ ตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ย เล่นหมดไม่สนทีมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมว่าผมต้องต้องต้องบอกแกเลยว่าพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เนี่ยอาสาเล่นไอ้ซาร่าแม่งจะเข้ากลางก่อนไม่ต้องเสีย
<laughs> มันคืออาถรรพ์ วิวสี่มาก็ชิวใช่ปะวิวสี่มามันก็ชิววะไม่ชิวดิมันก็เพิ่มได้นิดทีนิดทีนิดเนาะวิวสี่ใหม่ๆอะ
ใช่ ต้องลอง
First blood.
ไม่นะนั่นเล่นบนไอ้เลนกลาง โอ้ล้อเลี้ยวโอ้พี่
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เล่นไรอ่ะ
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
เกือบแล้วโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นเนี่ย เฮ้ยคุณขาป้อมขาป้อมขาป้อมมาจังหวะเนี้ย หิวเหลือเกิน
นะ
หิวเหลือเกินเอาไม่เอาดีกว่าไม่หิวแล้วไม่หิวแล้ว
สวยสวยใส่ฮิวฮิวมีนะฮิวฮิวมีอยู่
ไม่เอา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 
ยังไม่เลิกสีเลย
มันจะเปลืองอ่ะ มันจะเปลืองเกินไปอ่ะ
สีมาอีกนิดเองสามสิบ
มันเปลืองอ่ะ
ข้าจะจบชีวิตเจ้า
มีจะสี่แล้วจะสี่แล้ว เวทป่า
ง่ะ
ดีแล้วได้เวลาออกโหล
ได้เวลาออกโรง
เหนื่อยด้วยนะประเด็น
<laughs> เดี๋ยวเวลาออกโรง
ไอ้
ได้เวลาออกโรงแล้วนะ คุณที่ไหนเนี่ย
เนี่ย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 เวฟมันมีอันติ
ผมปรับครบไว้ในจอแป๊บนึงปรับอ๋อนี่ก็สูงสุดเลยนี่หว่า
An ally has been defeated.
โอ้เกลียดแม่แรงตอนคืนที่ว่าโอ้ยไม่นะ
An ally has been defeated.
ไม่นะ อ้าเหือ
You have been defeated.
ผ่านแล้วสูงสุด
โอ้โหแบทแมนแบบ หวานเจี๊ยบอะ คือมันกินผมหวานเจี๊ยบเลยแบทแมนอะ กูเล่นบนเล่นเล่นผมโดนโถม ดูดิเมดเมดของมันมาเนี้ยหรอมันแบบมาดักหน้าไอ้เขาเลยดักคลิปหน้าป้อมเนาะคิดดูดิ
เดี๋ยวเวฟหลังป้อมมันนะไม่ไหวป่ะ
ไม่ไหวเจอเจอแบบนี่นี่ขนาดเมดเจอเมดลุมสกไอ้สกรรมผมอะ เอาเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้ได้ ตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่ เจ้า
เริ่มเลย
สายตาข้ามองทะลุปลุก
อือขอเอาไม่ได้เอาคิวอะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
กระตุกมากเลย อะไรเกิดขึ้นในบน ได้ยินเสียงอุ้ยแล้วก็เสียงตัดเลย
ยืนในป้อม ก็รอด
เอ้า ไอ้พวกนี้มันน่ากลัวในป้อมอ่ะถึงป้อมมันไอ้อะไรป้อมมันจะอัปเดตมาแล้วแต่มันก็แบบยังไม่ที่ safe zone สำหรับเราไม่ใช่อ่ะ
ไอ้นี่เว้ยอะไรวะเมื่อกี้น่าจะเห็นนาคอสกับไอ้ น่าจะเดินคู่กันอะ
An enemy has been defeated.
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
แบ็คแมนเหรอ
นาคอกับอะไรอะ
ตีป้อม
นาคอแบทแมนอะ อ่ะอ่ะเออเออ
Enemy ultimate.
โดนตุยเอ้โดนขาป้อมมันเมื่อกี้ ผมแค่ก้าวขาแค่ข้างเดียวอะออกนอกป้อมอะผมตายแล้ว ชีวิตน่าสงสารขนาดไหน เออ เฮ้ยน่าสงสารมากเลยชีวิตผมอะ
Shut down.
เฮ้ยหยานหยาน เฮ้ย
ได้
Your tower has been destroyed.
อะไรอะไรอะไร
เมตรเมตรเมตรกลาง
ผมไม่เกิดแล้วตอนนี้ผมแบบผมต้องการบาร์อย่างด่วน ขอคลิปโอ้ my god โอ้ my god
นะคอ ก็เพิ่มสอง
Ultimate.
ว้าวผมกลัวจะไม่แมน สูตรอีกแล้ว
เย้ต้อย
ใช่กลัวแมนที่สุด มันจะเข้าหลังผมตอนไหนก็ไม่รู้ เนี่ยแค่ว่าตอนเนี้ยตอนที่ผมเดินอยู่ตอนนี้ผมก็กลัวว่ามันจะแบบ เข้ามาตอนไหนวะ โอ้ตายแล้วไม่นำแบทแมนมาแล้ว เออ
You have been defeated.
ตา
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
แบทแมนเจอแบทแมนอีกแล้วอ่ะ
Your tower has been destroyed.
คุณขาออกคุณขา คุณเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกหินโลเองมา เดี๋ยวผมลองออกหินโลนึง
Ultimate.
อุ้ยรีทันว่ะเพิ่งออก พูดเลยนะอย่าขายนะ ไม่เอ้ยอย่าออกอันนี้อย่าออกเปิดตา
โอเคโอเค
Onslaught.
คุณขายจริงเหรออย่าเพิ่งดิขายทำไมเนี่ยผมยังของไม่ออกเลยไอ้ของอันดับพี่ยังไม่ออกเลย
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้
บอกแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
อันดับพี่ยังไม่ออก เลย
Your team has destroyed a tower.
ผมบอกอย่าเพิ่งขายไงเรา ไปแล้วเอามาละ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  มาละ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 มาพร้อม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  เจอกู เจอกูแบทแมน เจอกูแน่ เนี่ยแบทแมนมันหายไปอีกแล้วมันอยู่ไหนไม่รู้แบทแมนอะ
ข้ามองทะลุปลุกโปร่ง
กระตุกกระตุกกระตุกเอาค้าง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 
Shut down.
โอ้ค้างค้างกระตุกกระตุก เป็นทุกอย่างแล้วน่าจะเป็นให้ได้ ครับผม ลิงลม โอ้กระตุกมากผมออกขี่รถกระตุกมากจัด
Bloodbath.
ฮัลโหลคุณทางคุณเงียบเหรอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อนึกว่างอนไม่งอนนะโอเคโอเคคนดี
ทำไม
แย่งลมไง
ไปเลย
Your team has destroyed a tower.
ใจมาด้วยแล้ว
An ally has been defeated.
แบทแมนโอ้ my god หายตัว เราล้วง carry carry mage อยู่ไหนวะ
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
ป้อมล่างไม่การขอกลับไปการป้อมล่างก่อนละกันเกลือตังค์ได้ประเด็น ช่องช่องช่องเชง ชิงนี่โอ้ปวดคอ เมย์มันถึกอะหัวไม่ไหวอะ มอง carry อย่างเดียวใช่ปะ นี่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  จังหวะนี้ โอ้โหเข้าแย่มาก
You have been defeated.
อื ม ไปไปไปผมเผื่อเปิดเปิดไฟใช่ไหมครับเปิดไฟให้ทีม
Dominating. Double kill.
นี่จังหวะจังหวะเมื่อกี้ถ้าผมเข้าถูกจังหวะที่แบบสวยนะเข้าแบบจังหวะที่คุณกำลังแบบนัวๆกันเนี่ย ลมเข้าล้วง carry แบบรอๆอะไรอย่างงี้ ไฮไลท์ ไฮไลท์เลย พูดมากอย่างว่าลิงตัวนี้ตายไปสี่ตัวแล้วเนี่ย ศูนย์ สี่
Your team has destroyed a tower.
ผมเป็น sup หรือเปล่าคุณใช่ผมเป็น roam จริงๆแล้วผมเป็น roam อะช่วยไปหาตัวเนี่ย
ไปหาอะไรทุบเล่นกันเถอะ
ใจเลย
An enemy has been defeated.
ผมเป็น ลิง roam มือน้อย ใช่ครับของคืนดีกองเป็นครับ อุ้ยเอลสูเอลสูเอาดักอย่างเดียว ไม่ช่วยละ
โอ้ย
โหตีดาไม่เข้าผมตีดาไม่เข้า ผมตีดาไม่เข้าเลย โอ้ชีวิตมีอะไรต้องเยอะแยะ
ทำไมมันแบบว่ายิ้มไหว
เข้าไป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  หลัง
ยิ้มไหวยิ้มไหวยิ้มไหว
หลังสามสิบก่อนหลังสามสิบก่อนเข้าไปเข้าไปหลังสามสิบก่อน
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
เออนาคอส นาคอสซิกแซกอ้าวไม่มีอะหายไปละ ไปเลยไปเลยไปเลย
เล่นไหน
เลน
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
ไหนก็สักเลนอะเลนบนเลนล่างอะสักเลน เลนไหนก็ได้สองเลนนะ
ตาข้า
แกไม่รอดแน่
Defeated an enemy.
<laughs>
สุดตัว
อะไรนะ
มีสี่ก็เนี้ยตกใจนะ
ข้าจะจบชีวิตเจ้าซะ
เฮ้ยตาย
Has destroyed a tower.
เออ ตาย
อีกสามวิ
ผมจะล้วง carry กับ mage ให้ดูนะคอยดูนะเราเราเราโลหายก่อน ในสามสองหนึ่ง ล้วงแบบไม่เกรงใจใคร
Enemy.
แอะ
You have been defeated.
ฮะ ใช่ไม่เป็นไรผมเมื่อกี้ผมแบบนั้นอ่ะ
An ally has been defeated.
ผมแค่อยากโชว์ให้คุณเห็นว่า
An enemy has been defeated.
ลิงที่ถูก ต้องต้องเล่นยังไงนะ carry มันน่ะอ่า carry มันน่ะเล่นตีเดียวเองอ่ะ จ้าเอลสู ซูมเฮ้ยเฮ้ยจอ โอ้พระเจ้าเอลสู
Destroyed a
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ally has been defeated.
เอลสูตีเบ้าเมื่อกี้
Triple kill.
เอลสูตีเบ้าเมื่อกี้คุณไม่เห็นนะ
เอา
Your team has destroyed a tower.
เวด้าเป็นแสงนำทาง
เฮ้ยแบทแมนตายเหรอ
ใช่ตายละ
Shut down.
โอ้ย เก่ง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 จังเลยเก่งจังเลย
เขาเก่ง เขาเก่งอะไม่ใช่ผม
อ้าวเหรอ ผมไม่ช่วยละผมจะ อุดมการณ์ชัดเจนไหม
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
อุดมการณ์ชัดเจนไหม โหมันโหยืนแบบ มันยืนแบบโอ้โหแบบโอ้ย ยืนดีเกันไปว่ะ
ข้าจะเอาไปนอน
โอ้ตีโดนคลิปทุกดอกเลยนะ
โอ้ยรอเร็วเข้าสุดสุดต่อใส่ไข่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรนะ
Destroyed a tower. Onslaught.
คุณ
อ้าขอนิดนึงขอนิดนึง
An enemy has been defeated.
ทำเน็ตแล้วนะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้ที่เพื่อนอ่ะ โอ้เราเรียกโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห
Kill.
พระเจ้าเฮ้ย
Kill.
อะไรขนาดนั้นนะ
วิ่งมาไม่ทัน
เขาแบบ
ก็น่าจะสิ
เขาเรียกว่าสู้ตัวตายอ่ะเขาเรียกว่าสู้ตัวตายใช่ไหมล่ะ จังหวะนี้เมื่อกี้
อืม
ช็อตเมื่อกี้เราเรียกสู้ตัวตายให้ผมแบบสู้เพื่อทีมนะผม ก็เก็บทางด้านของคาเรไฮเตะ ได้หนึ่งตัว
วิ่งไปไม่ทันหรอก
เดี๋ยวเจอผม
เจอพอเจอปุ๊บ
ใช่
ปุ๊บต่อ
ผมไม่อยากเล่นลิงโลมแล้วอ่ะ
ข้าเราจากสายฟ้า
ไม่อยากเล่นลิงโลมแล้วอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ ลิงโลมอ่ะ
เอานาคุณก็เรียกว่าของส่วนตัวไม่รู้
ใช่ใช่ของของของส่วนตัวของผมนะ เฮ้ยแบทแมน
ของส่วนตัว
เฮ้ยแบทแมน แบทแมนนี่หว่าเมื่อกี้ มาหายไปไหนล่ะ ว้าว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 แบทแมนแบทแมน วิ่งไล่แบทแมน
เออส่วนส่วนตัว
ว้าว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  ว้าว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 ตายฮาตายฮา
An enemy has been defeated.
เขาไปแล้วสี่สี่สี่สวยสวยสวยเลย
มีเขาได้มีความแค้นกับแบทแมนมีความแค้นมีความแค้นไม่ได้ไม่ได้ อ่ะมีความแค้น
เอาเอา dark เลยก็ได้เดี๋ยวผมคนให้
เอาดาบก็เอ้ยเอาดาบ
อะไรอ่ะ
อะไร
คุยต่อ
ตาวาไม่อะไรไหม
An enemy has been defeated.
คุณนี่คุณหูไม่เอาเองอ่ะ รู้ป่ะ อะไรหัวเราะอะไร
เข้ามาแหละ เปล่ายังวะยิ้มยังไม่มา
ตัวนี้ผมจะสวนปับปับปับ
Tower has been destroyed.
อ้ายิด้วย
You have defeated an enemy.
อ้า ว้าวกี่เข้าแล้วกี่เข้าแล้ว
เออไปแล้ว กดยังไม่ถึง
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ชุบชุบชุบ ว้าย
An ally has been defeated.
โอ้ย
โอ้โห
ใครวะ
ถ้าผมตีทันเมื่อกี้เนาะถ้าผมตีทันเมื่อกี้เนาะถ้าผมตีทันนะเมื่อกี้คือแบบแบทแมนมากลายเป็นปุ๋ยอะ
รอเรียกผมผมว่าเขาเข้าแน่
เมื่อกี้โดนแบทแมนยิสตูไปเรียบร้อยแล้วผมอะ
แหมแล้ว
ใช่ยิสตูไปแล้ว ตูมาไปแล้ว
มีอะไรมันใครวะน่ะหยานเหรอ
อย่าอย่าอย่าจังหวะนี้อย่าจะสวนนะจังหวะนี้ผมจะสวน นี่จังหวะนี้เฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงครับยังไงครับเก็บได้นาคออีกตัวหรือเปล่ายังไงครับผมโอ้ยถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บทางด้านของโรมฝั่งนั้นไปได้นะ
กดกันแล้ว
ไอ้ทางนั้นขาดตัวยืนนะเห็นนะ
ค้างค้างโอ้โหเน็ตโคตรแดงเลย
โอ้แย่ละแย่ละแย่ละเนี่ยผมเหลืองอะ เดี๋ยวปลาข้าวโพดเลยเอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้น เนี่ยผมส้มอะ
แดงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
จังหวะนี้ผมจะสวน
โอ้ยตาย โอ้โหตายยังวะผมตาย
An ally has been
ยังวะ
เออ
defeated.
ตายแล้วแหละ
อ้าวตายห่า
Shut down!
อะไรวะอันติก็มีกดก็ไม่ทันโอ้
เฮ้ยจะทุบเพื่อขายตัวไปแล้ว มันมันจะมีตัวที่รอแบบจะล้านอยู่ไงไม่อยากเอา ปล่อยได้ผมได้อีกแล้ว ปล่อยในบนเล่นลิงกลางมันจบเลยได้ปะล้มจบเลยปะ ปล่อยกลางเนาะล้มล้มจบเลย
รอเลี้ยวครับรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยวตัวเดียวก็โดนแล้ว
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับยังไงครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
ตายเกือบตายไปแล้วไปแล้ว
You have defeated an enemy.
จบเกม ฮะ จบอย่างสวยงามฮะผม เกมนี้ผมได้ เอ็ม วี พี ฮะลิงฮะลิงต้องได้ เอ็ม วี พี เท่านั้นครับผมลิงเท่านั้นฮะลิงเท่านั้น
ก็อย่า